คุณปันบอกผมว่าเราไม่ต้องมีความรู้ไม่ต้องมีทุนที่มากนักเข้ามาเรียนก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตและสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้อันนี้จริงไหมครับ
จริงค่ะ
นะวันนี้ขอผมและคุณผู้ชมฮะเป็นนักเรียนและเรียนรู้กับคุณปันได้ไหมครับ
แบบพื้นฐานเบื้องต้นเลยนะคะ ว่าเริ่มต้นแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณก้องทัวร์ค่ะ
อ่างั้นขอเริ่มต้นห้องแรกครับของ The Icon Group ครับห้องไหนดีครับ
ได้ค่ะแอดแล้วค่ะ ก็จะเป็นสำหรับคนที่นะคะเอ่อเริ่มนะคะมีความรู้
ครับ
ในเรื่องของการทำออนไลน์มากขึ้น ซึ่งเราจะสอนแบบเจาะลึก
การยิงแอดนี่ถือเป็นหัวใจสำคัญในการขายของณตอนนี้เลยไหมครับเนี่ย
ถ้าพูดถึงนะคะมาอยู่กับครูแม่ปันเนี่ยได้หนึ่งปีค่ะ
หนึ่งปีเป็นไงบ้างเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไหม
ค่ะ ตอนนี้นะคะขายออนไลน์ยอดขายทะลุแสนทุกเดือนเลยค่ะ
ยอดขายทะลุแสนทุกเดือนถือว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น
เปลี่ยนเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่หนุ่มๆก็ชีวิตเปลี่ยนแปลงได้
อ่าใช่ค่ะ
อ่าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้องครับสวัสดีครับ
น้องน้องอะไรครับ
เออผมชื่อฮัทครับ
ทำอะไรมาก่อนครับ
อ๋อผมทำธุรกิจส่วนตัวมาก่อนครับพี่ก้อง
ครับผมมาเจอครูปันนานขนาดไหนครับ
ใช่ จริงๆสองเดือนเองครับ
สองเดือน
ใช่
วันนี้มาเรียนอะไรครับ
อ๋อวันนี้มาเรียนยิง ad ครับ
อ๋อยิงแอดเป็นไงสำคัญไหม
โอ้ยสำคัญมากเลยครับ
เออ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานมาเลย
ครับ
นะครับแต่ว่าชอบที่ The iCon เพราะว่าแบบสอนจากพื้นฐานเลย
เออ
จนแบบเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนผมได้เรียนอนุบาลออนไลน์ครับ
ครับ
จนแบบเขาสอนจนถึงขั้นแบบปริญญาเอกออนไลน์ได้เลยครับ
ทุกคนนี้คือในห้องนี้คือทุกคนพร้อมที่จะเติบโต
ใช่ค่ะ
อ๋อไปพร้อมกับครูปัน
ใช่ค่ะ
อ่างั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
เขา
ขอให้
นะคะจะอายุเยอะอายุน้อยเนี่ยสามารถมาเริ่มต้นในการสร้างนะคะในเรื่องของความรู้ในเรื่องของออนไลน์ เพื่อเอาไปต่อยอด
ครับ
นะคะในการขาย
อายุ
นะคะในการสร้างธุรกิจได้
อายุไม่จำกัดทุนจำกัดไหมต้องมีทุนเท่าไหร่
ไม่จำกัดค่ะ จริงๆต้องบอกว่าถ้าเข้าใจในเรื่องของการขายของออนไลน์จริงๆเนี่ยจะใช้ทุนน้อยกว่าในหลายๆธุรกิจเลยนะคะ
อ่าหมื่นกว่าคน
ใช่ค่ะสอนมาทั้งหมดสามสิบเก้ารุ่นแล้วค่ะ
สามสิบเก้ารุ่นอะไรที่ทำให้คุณปันเนี่ยมาถึงจุดจุดนี้ในวันนี้ครับ
คือปันไม่ดูถูกตัวเองค่ะคุณก้อง คือต้องบอกว่าเกิดมาทั้งชีวิตอะค่ะ มีคนดูถูกปันเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะปันก็ให้กำลังใจตัวเอง แล้วบอกกับตัวเองว่าวันนี้นะคะ ถ้าคนอื่นยังดูถูกเรา แล้ววันนี้เรายังดูถูกตัวเองอีกเนี่ย มันยิ่งทำให้ชีวิตเรารู้สึกว่ามันน่าเศร้าอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าแบบเฮ้ยเราต้องให้กำลังใจตัวเราเองสิ ไม่มีใครที่จะมาช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง เราก็ให้กำลังใจของเราในทุกๆวันว่าวันนี้ฉันต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น สักวันหนึ่งฉันต้องมีชีวิตที่ดีกว่าคนอื่น ก็เลยทำให้ปันเนี่ยสามารถมีภาพความสำเร็จแบบนี้ค่ะ
เชื่อมั่นในความสามารถของคุณก็เหมือนคุณทำมันสำเร็จมาแล้วครึ่งทาง ทีโอดอร์ รูสเวลต์